นะครับคลิปนี้นะครับจะพามาเจาะลึกกับเจ้าตอนเดียวนะครับ 2.8 ขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับที่มีการตกแต่งทำสีซุ้มล้อเป็นสีขาว ก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับหลาย ๆ คลิปด้วยกัน วันนี้จะมาเจาะลึกว่าต้องตกแต่งอะไรบ้างนะครับ ถึงจะได้รถหล่อๆแบบนี้ไปใช้งาน อันดับแรกครับก็จะเป็นในส่วนของชิ้นงานหน้านะครับเป็น GRS นะครับ เราจะทำหน้านี้ได้นะครับ เราต้องเปลี่ยนในส่วนของตัวไฟหน้าก่อนนะครับ ให้เป็น LED Protector by Beam แบบนี้นะครับ และข้างในตัวโคมนะครับ ก็จะเป็นรมดำด้วยสวยๆแบบนี้ รวมไปถึงการแปลงแก้มนะครับ จะสังเกตว่าตัวโป่งซุ้มล้อเขาเนี่ย เราจะต้องแปลงนะครับ เพื่อให้มันรับกับตัวซุ้มล้อที่มีขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ เพิ่มไฟตัดหมอกเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว คิ้วของฝากระโปรงด้านหน้านะครับ อันนี้เลย เนาะถ้าชิ้นงานหน้าจะทำได้ก็ต้องเนรมิตออปชันเหล่านี้ก่อนนะครับ รวมไปถึงการทำสีขาวนะครับคันนี้มีการเก็บงานซุ้มล้อสีขาว แล้วก็หยอดด้วยสีขาวตรงไฟตัดหมอกนะครับ เพิ่มกิมมิคเล็กๆ น้อยๆเข้าไปให้กับตัวรถคันนี้ นะครับ ด้านล่างก็จะมีแผ่นกันกระแทกด้านล่างนะครับของ GR Sport จะมีสีแดงกับสีนี้ครับที่เป็นสีบรอนซ์เงิน รวมไปถึงล้อแม็กนะครับล้อแม็กตัวนี้ก็จะเป็นล้อใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ จะเป็นขอบ 16 นะครับ จะมีออฟเซ็ตเนี่ยก็จะเสมอซุ้มนะครับ คันนี้รัดด้วยยางของ Coswin นะครับ เป็นดอกมัดดอก MT นะครับซีรีส์ยาง 285 75 16 นะครับ ถ้าคันนี้นะครับแนะนำว่าในการตกแต่งเนี่ยเรื่องของช่วงล่างนะครับ ก็ต้องมีการอัปเกรดเข้าไปด้วยนะครับ คันนี้ก็จะมีการเสริมปีกนกเข้าไป นะครับ จะมีปีกนกสีแดงแบบนี้ แต่งานยังไม่จบนะครับ ไม่สามารถที่จะเอาไปใช้งานจริง ๆ ได้ จะแนะนำว่าต้องใส่เป็นชุดยก นะครับ แล้วก็ดรอปเพลาหน้ารวมไปถึงตัวโช้ค นะครับ เพื่อเพิ่มระดับปรับความสูงเพิ่มเข้ามา เพื่อให้สมรรถนะของตัวรถเนี่ยใช้งานได้อย่างเต็มที่ 100%นะครับเดี๋ยวดูออปชันอื่นนะครับ ที่เสริมเข้ามาคันนี้ก็จะมีเป็นตัวอักษรดำนะครับ เก็บงานรอบคัน ครอบฝากระจกมองข้างนะครับ สีดำเงา แล้วก็จะมีตัวสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์นี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ย้อนยุคนิดนึงนะครับ เป็นสติกเกอร์วินเทจหน่อย ใครที่เล่นรถเก่านะครับ พวก Mighty X ก็จะเห็นสติกเกอร์อย่างนี้ติดกันค่อนข้างเยอะนะครับ เรโทรหน่อยๆนะครับ รวมไปถึงบันไดข้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่นิยมนะครับ ลูกค้าสั่งติดกันค่อนข้างเยอะมาก ซุ้มล้อด้านหลังทำเป็นสีขาวนะครับ ยางแม็กนะครับ สเปคเดียวกับข้างหน้าเลย แล้วก็จะเป็นในส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็จะมีการตกแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟท้ายนะครับ ก็จะเป็น LED หมายเลข 3 นะครับ หล่อๆแบบนี้นะครับ เก็บงานสีดำนะครับ อักษรสีดำมีเพจ GR Sport รวมไปถึงกล้องมองถอยหลังนะครับ ออกที่จอภายในรถเลย ก็จะเก็บงานให้เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับ ที่ลูกค้าสั่งแต่งไม่แพ้กันก็จะเป็นกันชนท้ายของไลโน่แบบนี้ นะครับเหล็กหนา 3 มิลนะครับ พร้อมกับไฟถอย LED แบบนี้ส่องสว่างเวลาถอยหลัง หายห่วง หรือลูกค้าจะเพิ่มออปชันเป็นเซ็นเซอร์ด้านหลังก็ได้ นะครับ รวมไปถึงห่วงโอเมก้าห่วงตัว U หัวบอลลากจูงนะครับ เราก็มี ไว้ให้ลูกค้าเนรมิตจัดกันได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวพาไปดูภายในซะหน่อยครับ ภายในคันนี้นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ อย่างที่บอกตัวนี้จะเป็น Euro 4นะครับ จะเป็นตัวเก่าที่เรามีอยู่ในสต็อก แต่ถ้าเป็นตัว Euro 5แล้วเนี่ยก็จะได้เรื่องของตัวเผาเขม่าเพิ่มเข้ามา รวมไปถึงหน้าจอนะครับ ก็จะมีลักษณะที่เปลี่ยนไปนะครับ แต่ก็ฟังก์ชันเหมือนเดิม ภายในนะครับออโต้ก็จะเป็นเบาะผ้าเป็นเบาะแยก อิสระซ้ายขวาแบบนี้เลย จะมีคอนโซลตรงกลาง ส่วนลูกค้าท่านใดที่เลือกเป็นเกียร์ธรรมดา ภายในจะเป็นเบาะหนัง แล้วก็คอนโซลตรงกลางนี้ก็จะติดกัน นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ เป็นสเต็ปขั้นบันไดแบบนี้มาพร้อมฟังก์ชัน Eco Mode Power Mode นะครับ พร้อม การใช้งาน ใครที่สนใจจะตกแต่งภายในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดพวงมาลัยนะครับ แชมป์ทำคลิปไว้แล้วก็สามารถไปย้อนดูกันได้ ภาพมืดนิดหนึ่งครับ ขออภัย ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นพวงมาลัย multifunction เป็นพวงมาลัย GR Sport หรือจะใส่เป็นโลโก้ตัว U ของ GR Sport ก็ได้ แล้วก็จะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะมีของ GR ไว้ให้บริการเหมือนกัน การ cruise control แผงตกแต่งคอนโซลด้านหน้านะครับ เรามีไว้ให้บริการหมดเลยนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถทักมาสอบถามกันได้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่เล็งๆเจ้าหัวเดี่ยวตอนเดียว 2.8 ไว้ก็ อยากจะตกแต่งเป็น GRS แบบนี้นะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์เลือกช่องทางที่สะดวกติดต่อหาแชมป์ได้ ทุกช่องทางครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ